สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูหน่อยในรายวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะคะ ในวันนี้ครูหน่อยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องการใช้งานเมนูในโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ตอนที่หนึ่งการพิมพ์ข้อความค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ มาค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหน่อยจะพาเด็กๆมา ใช้งานโปรแกรม Microsoft Word กันนะคะอ่ะก่อนอื่นเลย เมื่อครั้งที่แล้วค่ะ เด็กๆจำได้ไหมครูหน่อยสอนเรื่องอะไรไป อ่ะจำได้แน่เลยครูหน่อยสอนเรื่องส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Word ใช่ไหมคะ ส่วนประกอบก็คือทั้งหมดตรงนี้เลยที่เด็กๆเห็นอยู่ตรงนี้นะ ทุกส่วนเลย อย่างเช่นตรงนี้เด็กๆจำได้ไหมคะ กระดาษสีขาวตรงนี้ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ถูกต้องเขาเรียกว่าพื้นที่ในการทำงานใช่ไหมคะ แล้วก็มีส่วนอื่นๆอีกเนาะ เด็กๆหมั่นทบทวนนะคะ เมื่อเราต้องใช้งานจริงๆ เราจะได้สามารถใช้งานได้อย่างคล่องนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ครูหน่อยจะพาเด็กๆมาทำประวัติส่วนตัวกันค่ะ อย่างแรกที่เด็กจะต้องทำเป็นเลยก็คือครูหน่อยจะสอนให้เด็กๆเนี่ยพิมพ์ข้อความเป็นค่ะ ไม่ยากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มที่ตรงนี้เลยค่ะ เด็กๆดูตามเมาส์ครูนะที่มีวงกลมสีแดงๆนะคะอ่ะตอนนี้บริเวณตรงนี้ที่ครูหน่อยเอาเมาส์ชี้อยู่ทั้งหมดตรงนี้เด็กๆจำได้ไหมว่าเรียกว่าอะไร อ่าถูกต้องนะคะ เขาเรียกว่าเมนูบาร์นะคะ คุณอาจจะขอเรียกสั้นๆว่าเมนูนะคะอ่ะตอนนี้ทุกคน ที่จอครูเนี่ยจะอยู่ที่เมนูหน้าแรกใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆสังเกตตรงนี้ก็จะมีริบบอนเยอะแยะก็คือคำสั่งต่างๆใช่ไหมคะ เด็กๆไม่ต้องจำทั้งหมดนะคะ เพราะว่าถ้าจำทั้งหมดเราจะปวดหัวมากเลย เราจะจำแค่บางส่วนที่เราใช้งานนะคะ อย่างเช่นวันนี้คุณหน่อยจะพาเด็กๆมารู้ในเมนูหน้าแรกก็คือจะเป็นเมนูหรือว่าคำสั่งเกี่ยวกับการพิมพ์ข้อความนั่นเอง อย่างแรกเลยนะคะ เราจะมาที่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือพื้นที่ของการทำงานใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการพิมพ์ข้อความตรงไหน เราจะเอาเมาส์ไปชี้ค่ะเด็กๆ แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกค่ะ ดับเบิลคลิกก็คือการคลิกเมาส์สองครั้งติดกันนะคะ แบบนี้ อ่า นี่คุณหน่อยดับเบิลคลิกแล้วก็จะมีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่นะคะ ทีนี้เมื่อกี้คุณหน่อยบอกว่าคุณหน่อยจะพาเด็กๆมาทำประวัติส่วนตัวกันนะคะ หัวข้อใหญ่เลย เราก็จะพิมพ์คำว่าประวัติส่วนตัวลงไปนะคะ เราจะพิมพ์ที่คีย์บอร์ดนะอ่ะคุณหน่อยก็จะพิมพ์คำว่าประวัติส่วนตัว นะคะพอเราพิมพ์เสร็จแล้วเด็กๆลองดูสิคะตัวหนังสือมันเล็กมากเลยใช่ไหมอ่ะเราจะมาทำให้ตัวหนังสือเนี่ยมันใหญ่แล้วก็มันสวยงามนะคะวิธีการนะคะเราจะเอาเมาส์ไปชี้ข้างหลังค่ะหรือไม่ก็ข้างหน้าก็ได้นะคะแบบไหนก็ได้ชี้แล้วก็คลิกค่ะคลิกค้างไว้นะแล้วก็ลากคุมให้มันเป็นแบบนี้นะคะเพื่อที่ว่าเราจะทำการเปลี่ยนแปลงกับข้อความนี้นะอ่ะอย่างแรกเลยเด็กๆเราจะทำให้ตัวอักษรเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยนะคะมันใหญ่ขึ้นเด็กๆดูที่คำสั่งตรงนี้ค่ะตามครูตรงนี้นะจะทำให้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นตรงนี้ค่ะที่มีตัวเลขเนี่ยนะตรงสามเหลี่ยมที่ชี้เนี่ยนะคะเด็กๆเราจะคลิกตรงนี้ค่ะเราจะเปลี่ยนขนาดให้มันใหญ่ขึ้นค่ะอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่สิบสี่ใช่ไหมคะมันเล็กไปคุณหน่อยจะเพิ่มเอาใหญ่ๆเลยเอาสี่สิบแปดไปเลยค่ะให้เห็นชัดๆเนาะแล้วก็คลิกเลือกที่สี่สิบแปดค่ะคลิกหนึ่งครั้งนะ เห็นเปล่าตัวหนังสือเราก็จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะยังไม่สวยค่ะยังไม่พอคุณหน่อยจะทำให้ข้อความของเราตรงเนี้ยเป็นข้อความที่ตัวหนาๆค่ะเหมือนเราเขียนตัวสองชั้นเหมือนเวลาที่เราเขียนในสมุดใช่ไหมคะอ่ะไปที่ตรงนี้ค่ะคำสั่งนี้ตัว B เห็นไหมคะตัว B เราจะเอาเมาส์ไปชี้ที่ตัว B ค่ะแล้วคลิกหนึ่งครั้งเด็กๆดูนะคลิกปุ๊บอ่าตัวหนังสือของเราก็จะหนาขึ้นแล้วใช่ไหมคะ มันก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ใช่ไหมคะอ่ะคุณหน่อยทำอีก เวลาเราเขียนหนังสือถ้าเป็นหัวข้อมันจะต้องอยู่ตรงกลางหน้ากระดาษใช่ไหมคะอ่านี่เลยตรงนี้ค่ะเด็กๆดูที่เมาส์ครูนะนี่มันจะเป็นเส้นเส้นขีดขีดใช่ไหมคะเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันจะมีข้อความขึ้นมาด้วยอันนี้ง่ายขึ้นคำว่ากึ่งกลางใช่ไหมคะอ่ะอันที่สองนะอันนี้อันที่หนึ่งสองสามมันจะมีสี่อันตรงนี้นะคุณอาจจะเลือกอันที่สองก็คือจัดกึ่งกลางนะคะคลิกปุ๊บ อ่าอยู่ตรงกลางแล้วเห็นเปล่า ก็ยังไม่สวยใช่ไหมคะเด็กๆคุณอายังไม่ได้เปลี่ยนข้อความอ่าเปลี่ยนฟอนต์ค่ะเปลี่ยนฟอนต์ก็คือชนิดของแบบตัวอักษรอยู่ตรงนี้ค่ะเด็กๆตรงนี้ที่เป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะคะว่ามันแปลว่าอะไรเนาะมันเป็นชื่อของฟอนต์นั่นเองอะถ้าเราต้องการจะเลือกนะคะเอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้ค่ะที่มีสามเหลี่ยมสีดำนะคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็จะมีแบบฟอนต์ให้เราเลือกเยอะแยะเลยถ้าเราอยากรู้ว่าแบบไหนหน้าตาเป็นยังไงเราก็เอาเมาส์ไปชี้ค่ะเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมคะอ่ะเลื่อนมาอันนี้อ่าก็จะเปลี่ยน อันนี้ก็เปลี่ยนใช่ไหมคะแต่คุณอาจจะเลือกฟอนต์ที่คุณหน่อยชอบก็คืออันนี้นี่นะคะ คุณถ้าเกิดครูต้องการแล้วอันนี้ถ้าเราพอใจแล้วนะคะเวลาที่เราทำเราก็คลิกเลือกได้เลยค่ะอ่าเริ่มสวยแล้วใช่ไหมคะต่อไปค่ะ เราอยากให้มันเป็นสีอื่นเราอยากให้มันสวยกว่านี้อ่าวิธีการค่ะเด็กเปลี่ยนสีตัวหนังสือนะคะตรงนี้ค่ะตรงตัวภาษาอังกฤษตัว A เห็นไหมคะตรงนี้นะเราจะเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้ค่ะสามเหลี่ยมชี้ลงเหมือนกัน อ่านี่ค่ะจะมีสีให้เราเลือกเยอะแยะเลย ถ้าเราลองเอาเมาส์ไปชี้เห็นไหมตัวหนังสือมันก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมคะอ่ะสีสีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้า สีสีเขียวก็เป็นสีเขียวใช่ป่ะอ่านี่ หรือว่านี่ไงอยากได้สีแดงเลยสีเขียวอ่ะคุณหน่อยเอาสีแดงแล้วกันได้เห็นชัดๆเนาะคุณหน่อยเลือกสีแดงปุ๊บ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราอยากได้สีอื่นๆอีก สามารถเลือกได้อีกค่ะเด็กๆ ไปที่เดิมค่ะ ตรงนี้นะ คลิก แล้วก็เลือกตรงนี้ค่ะ สีเพิ่มเติมปุ๊บ มันจะมีสีให้เราเลือกอีกเลยนะคะอ่ะถ้าเราอยากกำหนดเองนี่เห็นไหมถ้าเราอยากกำหนดเองก็ได้ค่ะ คลิกกำหนดเอง ตรงนี้ค่ะ จะมีสามเหลี่ยมเหมือนเดิม ถ้าเอาเมาส์ไปคลิกที่สามเหลี่ยมสีดำคลิกค้างนะ ถ้าเลื่อนขึ้นเด็กๆสังเกตตรงสีนี่ตรงนี้เห็นไหมคะ สีมันก็จะอ่อน แต่ถ้าเราเลื่อนลงปุ๊บ สีมันก็จะทำไมคะ เข้มนะคะอ่ะเราเอาสีนี้ดีกว่า ถ้าได้สีเราต้องการแล้วเราก็ตกลงตรงนี้ค่ะ คลิกปุ๊บ อ่า เมื่อเราพอใจแล้วนะคะ เราก็คลิกด้านนอกได้ อ่า นี่ไง เราก็จะได้ อ่า ข้อความที่เป็นหัวของเรื่องแล้วเนาะ ก็คือคำว่าประวัติส่วนตัว ทีนี้เราจะพิมพ์ต่อไปนะคะ เราก็จะพิมพ์ชื่อของตัวเองใช่ไหมคะ cursor อยู่ตรงนี้ อ่า cursor อยู่ตรงนี้ก็คือคุณบอกว่าถ้า cursor อยู่ตรงไหน เราก็จะพิมพ์ตรงนั้นใช่ไหมอ่ะอย่างเช่นคุณลองพิมพ์อ่ะนะ ไม่ได้ เราจะต้องขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ ก็คือกดปุ่ม enter หนึ่งครั้งนะคะ ที่คีย์บอร์ด แล้วเราก็จะพิมพ์ชื่อของตัวเองค่ะ ทีนี้เราพิมพ์ชื่อของเราอ่ะสมมติครูพิมพ์ชื่อนะคะ เด็กหญิง รัชนีวันอ่าแต่ว่าอันเนี้ยมันใหญ่ตัวหนังสือมันเริ่มใหญ่ไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นข้อความที่ไม่ใช่ข้อความที่เป็นข้อความเด่นแล้ว คุณหน่อยจะเปลี่ยนกลับนะ เปลี่ยนกลับอีกแล้วนะ ให้มันเล็กนะคะทำเหมือนเดิมค่ะ คลุมดำคลิกแล้วก็ลากนะคะ ให้มันอยู่ในส่วนที่ต้องการจะเปลี่ยนเนาะ ทีนี้มาที่เมนูด้านบนค่ะเด็กๆ อย่างแรกเลยคุณหน่อยอยากให้ตัวหนังสือมันเล็กลงตรงนี้ค่ะ นี่นะ หรือคลิกตรงนี้นะ อ่ะ นี้ก่อนละกัน เลือกได้ค่ะ เมื่อกี้มัน สี่สิบแปด ใช่ไหม เราจะเลือกเหลือ ยี่สิบหก ก็ได้เห็นไหมคะ มันก็จะเล็กลง แต่มีวิธีการอื่นไหมคะเด็กๆ ตรงนี้เห็นป่ะ ตัว A ที่เพิ่มมีลูกศรชี้สามเหลี่ยมชี้ขึ้นก็คือเนี่ย มันจะใหญ่ขึ้น แต่เราไม่เอา เราต้องการให้มันเล็กใช่ไหมคะ นี่ค่ะ มาด้านข้างตัว A ที่มีสามเหลี่ยมชี้ลงตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิก อ่า มันก็จะเล็กลงเห็นป่ะ อ่า คุณหน่อยเอาเท่านี้ แค่นี้นะคะ เพื่อไม่ให้มันเด่นเกินข้างบน แล้วคุณหน่อยอยากให้มันมาชิดตรงริมตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้เราจัดให้มันอยู่ตรงกลางใช่ป่ะ วิธีการไปที่เดิมค่ะ ตรงนี้ เห็นไหม ถ้าอยู่ตรงนี้คือตรงกลางใช่ไหมคะ อ่ะ เราลองคลิกทางซ้ายมือสุด พอเราเมาส์ไปชี้จัดแนวชิดซ้ายใช่ไหมคะ อ่ะ เราลองคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ อ่า นี่ไง เห็นไหม มันก็จะมาอยู่ตรงทางซ้ายมือของเราแล้วนะคะ สีเราไม่อยากให้มันเหมือนเดิมค่ะ เราอยากให้มันเป็นสีอื่น งั้นครูขอเป็นสีปกติละกันเนาะ ตรงนี้ใช่ป่ะ ใช่ตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนสีตัวอักษร สีฟอนต์นะคะ คราวนี้คุณหน่อยจะเลือกเป็นอ่ะคุณหน่อยเอาเป็นสีดำละกัน คลิกปุ๊บ อ่า สีดำมา แล้วก็มันไม่ใช่หัวข้อความที่เป็นตัวเด่นใช่ป่ะ คุณหน่อยก็จะทำให้มันเป็นตัวบางๆนะคะ ตัวบางๆก็คืออยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เราคลิกที่ตัว B ใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็จะไปคลิกซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันไม่เป็นตัวหนาและคลิกปุ๊บ อ่า ตัวมันก็จะบางลงนิดนึงนะคะ แบบนี้ คลิกที่ว่างหนึ่งครั้ง อ่า ก็จะได้แล้ว ต่อไปเว้นวรรคค่ะ พิมพ์นามสกุลด้วย สอน สงครามค่ะ แค่นี้เนาะ ยากไหมคะเด็กๆ อ่ะ เดี๋ยวคุณหน่อยทวนให้ ถ้าเราจะพิมพ์ เอาเมาส์ไปคลิก อ่ะ สมมติคุณจะพิมพ์ตัวนี้ใช่ไหมคะ เมาส์ไปทำไม double click ค่ะ พอ cursor มาแล้วค่ะ เด็กๆสามารถพิมพ์ได้เลย อ่ะ คุณหน่อยลองพิมพ์ชื่อเล่นนะ ชื่อ อ่ะ ไม่ อ่ะ อายุดีกว่า อายุ อ่ะ พิมพ์อายุนะคะ ประวัติส่วนตัว ทีนี้ถ้าเด็กๆอยากเปลี่ยนสี อ่ะ คลิก คลุมดำใช่ไหมคะ แล้วเปลี่ยนสีตรงไหนเอ่ย อ่า ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือเปลี่ยนสี อ่ะ เอาสีเขียว อายุ เปลี่ยนให้ตัวหนังสือมันเล็กหรือว่าใหญ่ขึ้นตรงไหนคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ได้นะ คลิกปุ๊บ อ่า ตรงนี้เราก็เลือกตัวเลข หรือถ้าใครไม่อยากเลือกตัวเลขตรงนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้คือเพิ่มใช่ไหมคะ ตรงนี้คือลดนะคะ อ่า แบบนี้นะ อยากให้ตัวหนาไปตรงไหน นี่ค่ะ ตัว B ตรงนี้นะคะ คลิก อ่า ก็จะตัวหนา อยากเปลี่ยนฟอนต์ตรงไหน นี่ค่ะ ตรงนี้นะ เลือกได้เลยตามใจชอบ นี่นะคะ นี่ เห็นป่ะ พอเราเมาส์ไปเลื่อน มันก็จะเปลี่ยนไป อ่า นี่ เห็นไหมคะ มันก็จะเปลี่ยนตามที่เราต้องการนะคะ อ่า วันนี้คุณหน่อยก็เอาคำสั่งแค่นี้ก่อนละกันเนาะ มีประมาณกี่คำสั่ง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้นะคะ มีห้าคำสั่งนะคะ เด็กๆ ถ้าจำไม่ได้ก็กลับมาดูคลิปครูซ้ำๆได้นะคะ ไม่ยากใช่ไหมเอ่ยสำหรับวันนี้นะคะ ครูหน่อยก็ขอจบบทเรียนไว้เท่านี้นะคะ และในวันนี้ค่ะเด็กๆ ครูหน่อยไม่ให้การบ้านค่ะ แต่ครูหน่อยอยากฝากให้เด็กๆเนี่ยเปิดดูคลิปแบบตั้งใจนะคะ ไม่เปิดผ่านนะ เพราะว่าถ้าเด็กๆเปิดผ่านหรือว่าไม่ได้ดูเนี่ย อาจจะทำให้เมื่อเวลาเราต้องใช้งานจริงๆอะค่ะ เราอาจจะใช้งานได้ไม่เท่าเพื่อน แล้วก็ไม่ทันเพื่อนนะคะ แล้วก็ถ้าที่บ้านของใครมีคอมพิวเตอร์และสามารถใช้งานได้นะคะ ครูหน่อยก็อยากจะฝากให้เด็กลองทำตามที่ครูหน่อยสอนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากที่บ้านของใครไม่สะดวกนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวถ้าเปิดเรียนได้เมื่อไหร่ครูหน่อยจะรีบสอนให้ทันทีนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ